Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะ teacher Grace จะมาพาน้องๆทุกคน มาติวสรุปแกรมมาที่ชอบข้อสอบเข้าม .หนึ่ง บทที่ สาม แล้วก็คือเรื่องของ present simple tense นั่นเองนะคะอ่ะมาจดกันเลยว่ามันคืออะไรเนาะ present simple tense เนี่ย present simple tense ก็คือ โครงสร้าง อุ้ยลืมเปลี่ยนสีปากกา ปากกาน้ำเงินแล้วเนาะ จะได้เห็นชัดๆดี present simple tense ก็คือโครงสร้างประโยคนั่นแหละค่ะ โครงสร้าง ประโยคบอกเรื่อง ทั่วๆไป ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือเอาไว้บอกอารมณ์ ความรู้สึก นึกคิดก็ได้ โอเค เนี่ยแหละ present simple tense นะคะ present simple tense ก็คือประโยคที่เอาไว้บอกถึงเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนะ เช่น ฉันไปโรงเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปของเราเนาะ ปกติไปโรงเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ หรือฉันติวกับ Crystal Tutor ทุกสัปดาห์เลยเนาะ ฉันดูคลิปวิดีโอติวสอบเข้าม .หนึ่ง กับ teacher Grace สัปดาห์ละสามครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการบอกเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันของเราเนาะ หรือบอกอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดก็อย่างเช่น อืม ฉันอยากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ฉันอยากกินข้าว อันนี้ก็เป็นการบอกอารมณ์ความรู้สึกเนาะ อยากไม่อยากนะคะ หรือฉันคิดว่ามันดีมาก อันนี้ก็เป็นการบอกนึกคิดเนาะ เออ ฉันคิดว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับ present simple tense เนาะ ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้กับเรื่องทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ ในชีวิตประจำวันเนาะ แบบคุณหมอคอยดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เรื่องทั่วๆไปของคุณหมอในชีวิตประจำวันคุณหมอเขานะ อ่ะ เล่ายังไง เล่าโดยใช้โครงสร้างนี้ค่ะ subject หรือคือประธานนั่นเองเนาะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เอกพจน์แสดงว่ากี่คน อ่าหนึ่งคนเนาะ เอกพจน์คือหนึ่งจำนวนนะคะ เอกคือหนึ่งเนาะ ถ้าประธานมีแค่หนึ่งคนเนาะ เขาเรียกประธานเอกพจน์นะคะ เนี่ย ถ้า subject เป็นเอกพจน์คนเดียว จะตามหลังด้วย verb ช่องที่หนึ่ง ก็คือกริยาช่องที่หนึ่งนั่นเองเนาะ eat sleep walk run play อะไรพวกนี้พวกการกระทำต่างๆ ที่ต้องเติม s หรือ es ค่ะ กริยาช่องหนึ่งเติม s หรือ es ไปนะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียวนะ eat sleep walk run play อะไรพวกนี้เติม s ไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าประธานนะ subject เป็นพหูพจน์ถ้าประธานเป็นพหูพจน์พหูพจน์ก็คือกี่จำนวนคะสองจำนวนขึ้นไปเนาะถ้าประธานมีสองคนขึ้นไปนะคะเขาเรียกประธานพหูพจน์ อันนี้จะตามหลังด้วย verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ตามหลังด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องเติมอะไรเลย จะเป็น eat sleep walk run play อะไรธรรมดาเลยนะคะ ไม่ต้องเติม s es อะไรให้ยุ่งยากนะ ถ้าประธานมีสองคนขึ้นไปนะคะโอเค แล้วก็เพิ่มพิเศษอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาเป็นสีส้มแล้วกัน ประธานพหูพจน์เนี่ยที่กริยาไม่เติมอะไรเลยเนี่ย นอกจากประธานพหูพจน์แล้วยังมี you ค่ะ แล้วก็ I ด้วย ที่แปลว่าฉันเนี่ย I แปลว่าฉันใช่ไหม you ก็แปลว่าคุณนะคะ ปกติมีแค่คนเดียวถูกปะฉันก็มีแค่คนเดียว คุณก็มีแค่คนเดียวนี่นะคะ แต่ว่าเขาเรียกเป็นประธานตัว วี ไอ พี ค่ะ เป็นประธานตัวพิเศษเนาะวาดรูปมงกุฎให้ด้วย ตึงตึงตึงมงกุฎแย่มาก teacher วาดรูปไม่ค่อยสวยนะลูก ใครวาดสวยก็วาดไปนะ teacher วาดได้เท่านี้แหละ <laughs> อ่ะ วี ไอ พี นะคะ I ที่แปลว่าฉัน you ที่แปลว่าคุณเนี่ยเขาเรียกประธาน วี ไอ พี นะสองตัวเนี้ย วี ไอ พี แสดงว่าพิเศษไหมเออพิเศษใช่ปะประธานตัวพิเศษนะคะ ได้รับสิทธิพิเศษ ถึงแม้จะมีคนเดียวเอกพจน์แต่ฉันไม่เติมอะไรเลยนะขึ้นชื่อว่า วี ไอ พี คือได้รับสิทธิพิเศษไง ไม่ต้องเติมอะไรให้ยุ่งยากเนาะก็ฉันเป็นคนพิเศษทำไมฉันต้องแบบเติมอะไรให้ยุ่งยากล่ะ เออ ฉันก็ไม่เติม S E S เข้าใจ เพราะงั้นถ้าประธานเป็น I หรือ you นะคะกริยาช่องที่หนึ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องเติม S E S อะไรเลยนะคะ ให้ยุ่งยากนะ แต่ถ้าประธานเป็นตัวอื่นที่มันไม่ใช่ I กับ you แล้วมีแค่คนเดียวหนึ่งจำนวนเนี่ย เออกริยาก็เติม S E S ไปนะคะ อ่ะ คราวนี้ teacher บอกไปแล้วมันเติม S หรือ E S ใช่ไหม แล้วคราวนี้เมื่อไหร่จะเติม S เมื่อไหร่จะเติม E S ล่ะ มันมีให้เลือกตั้งสองอัน เติมอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ตัวเองต้องการ อย่างนี้หรอ ไม่ใช่นะคะ เขามีกฎอยู่ค่ะ ว่าเมื่อไหร่เติม S เมื่อไหร่เติม E S เนาะเวลาประธานเป็นคนเดียวเนี่ย อ่ะ มาดูกฎของตาการเติม S หรือ E S ค่ะ ถ้ากริยาพวก eat sleep walk run อะไรพวกนั้นน่ะ ลงท้ายด้วย S S H C H O X แล้วก็ Z หรือที่หลายๆคนเรียกว่า Z ใช่ไหมคะ Z ก็ได้ Z ก็ได้นะคะ เหมือนกันแหละ เนี่ยถ้า verb ลงท้ายด้วย S S H C H O X หรือ Z ตัวนี้นะคะ ให้เติม E S ค่ะ อืม แต่ถ้ามันไม่ได้ลงท้ายด้วยพวกนี้ก็เติม S ธรรมดาไปนะ แต่ถ้าลงท้ายด้วยพวกนี้ปุ๊บเติม E S เลยนะคะ เช่น pass pass แปลว่าผ่านนะคะ เนี่ยก็ลงท้ายด้วย S เนาะ เนี่ยลงท้ายด้วย S เพราะงั้นถ้าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียว pass ก็ต้องเติม es แบบนี้เข้าไปเลยนะคะ เป็น passes แบบนี้เนาะ หรือ watch ที่แปลว่าดูเนี่ย watch ที วี ดูทีวีนะ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียวเนาะ watch ก็เติม es เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันลงท้ายด้วย ch ใช่ไหมนี่ลงท้ายด้วย ch เวลาประธานเป็นเอกพจน์คนเดียวก็เติม es เข้าไปเลยอย่างนี้ เป็น watches นะคะ แบบนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะถ้ากริยาไม่ได้ลงท้ายด้วยพวกนี้ก็เติม s ธรรมดาไปลูก แต่ถ้าเจอกริยาลงท้ายด้วยพวกนี้เนี่ย เติม es เลยนะคะต่อไป กริยานะคะที่ลงท้ายด้วย y ค่ะ กริยาที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ อย่างเช่น study เนี่ย study ลงท้ายด้วย y ใช่ไหม study เรียนหนังสือเนี่ย ลงท้ายด้วย y เนี่ย ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียว เราก็เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es แบบนี้เนาะ เป็น studies แบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกครั้งที่เจอ y แล้วต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ทุกครั้งนะคะลูก เวลาประธานเป็นคนเดียวนะ ถ้าเกิดว่าข้างหน้า y เป็นสระ a e i o u ค่ะ ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะสระภาษาอังกฤษก็มีแค่ห้าตัวนี้แหละ a e i o u นะคะ เนี่ยถ้าลงท้ายด้วย y แล้วหน้า y เดินเป็นสระ a e i o u ตัวใดตัวหนึ่ง ให้เติม s ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น ies อะไรให้ยุ่งยากเลย อย่างเช่น enjoy เนี่ย enjoy ลงท้ายด้วย y ใช่ไหมเออ ลงท้ายด้วย y แต่หน้า y ไปเลยเนี่ย เออ เป็นสระตัว o ใช่ไหมเออ เป็นหนึ่งใน a e i o u นะคะ ถ้าอย่างนั้นเวลาประธานเอกพจน์ก็เติม s ก็พอแล้วแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น ies ให้ยุ่งยากเลยเนาะ ถ้าหน้า y เป็นสระนะคะ a e i o u ก็เป็น enjoys แบบนี้เลยเนาะอ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกฎการเติม s หรือ es นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันหน่อยดีกว่า เช่น she แล้วกันเนาะ she walk to school every day She walks to school every day. เธอเดินไปโรงเรียนทุกวัน อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปของผู้หญิงคนนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวัน ก็ต้องใช้ present simple tense ใช่ไหมคะ โครงสร้างของ present simple tense เนี่ย she เป็นประธานกี่คน เออ คนเดียวดิผู้หญิงคนเดียวเนาะ อ่ะ ประธานเอกพจน์คนเดียว กริยาต้องทำไง เติม s หรือ es เนาะ อันนี้ walk ลงท้ายด้วยตัว k มันไม่ได้ลงท้ายด้วยอะไรพวกนี้ s s h อะไรพวกนี้เนาะ เพราะงั้นก็เติม s ไปเลยนะคะ ก็เป็น she walks to school every day นะคะ แบบนี้เลยเนาะ ได้แล้ว present simple แบบง่ายๆนะคะ ต่อไปเอาใครเป็นประธานดี เอาชื่อคนบ้างไหมแจ็คแล้วกันแจ็ค แจ็คทำอะไรดี ซักผ้าไหมแจ็ค wash his clothes on Thursday. แจ็คซักผ้าของเขาในวันพฤหัส อันนี้ก็เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของแจ็คเขาเนาะ อ่ะ แจ็คเป็นประธานเอกพจน์คนเดียวใช่ไหม เพราะงั้นกริยาเนี่ย wash ซักนี่ทำไงคะ อ่า ต้องเติม es ถูกต้อง ทำไมเติม es ทำไมไม่เติม s คะ อ่า เพราะมันลงท้ายด้วย sh ใช่ไหม wash นี่ wash ลงท้ายด้วย sh เพราะงั้นก็เลยต้องเติม es เข้าไปเนาะ ตามกฎเลยนะคะ ก็เป็น Jack washes his clothes on Thursday นะคะ แจ็คซักผ้าของเขาวันพฤหัส เติม es เนาะ เพราะ wash ลงท้ายด้วย sh นะคะ ต่อไป I แล้วกัน เอาประธานเป็น I I like cheeseburger. I like cheeseburger. ฉันชอบชีสเบอร์เกอร์นะคะ อ่ะ อร่อยเนาะ ฉันชอบชีสเบอร์เกอร์ อันนี้ก็เป็นการบอกอะไรเอ่ย อารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมว่าเออชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็น present simple tense นะคราวนี้ประธานเป็น I I นี่เป็นตัวอะไรนะ เออเขาเรียกประธานตัว วี ไอ พี เป็นตัวพิเศษใช่ไหมคะ ที่มีคนเดียวแต่กริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยให้ยุ่งยาก เพราะงั้น like ก็ก็เป็น like แบบนี้แหละ ไม่ต้องเติม s อะไรให้ยุ่งยากนะคะ เพราะประธาน วี ไอ พี เนาะ ก็เป็น I like cheeseburger อย่างนี้ไปเลยนะคะ ต่อไปเอาประธานเป็นคุณหมอบ้าง doctors เติม s ด้วยคุณหมอหลายคน doctors work in a hospital.
ค่ะคุณหมอทำงานในโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันของคุณหมอเขาใช่ไหมคะ ตามกฎแล้ว present simple tense อันนี้ doctors เติม s ก็แสดงว่าเป็นประธานพหูพจน์เนาะ มีสองคนขึ้นไป แต่ก็ไม่รู้ว่ากี่คนนะ รู้แต่ว่ามีหลายคนนะพอ doctors เติม s นะคะ อ่ะประธานพหูพจน์งั้นกริยาก็ ไม่ต้องเติมอะไรเลยเนาะ work ทำงานนี้ก็ไม่ต้องเติมอะไรก็ work ธรรมดานั่นแหละ อ่ะเห็นไหมประมาณนี้แหละง่ายมากนะคะ present simple tense จบแล้ว อ่ะทบทวนอีกรอบนะคะ present simple tense เรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าประธานเป็นเอกพจน์คนเดียว กริยาต้องเติม s หรือ es เนาะ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ สองคนขึ้นไปนะคะ กริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย เนาะแค่นี้แหละ ส่วนถ้าเจอประธานเป็น I หรือ you เนี่ย ประธาน วี ไอ พี ก็กริยาไม่ต้องเติมอะไรเลยเหมือนกันนะ อ่ะ tips นะคะ tips ก็คือเคล็ดลับต่างๆนั่นเองเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่าถ้าเราเจอในโจทย์ข้อสอบแล้วต้องทำข้อนี้ให้เป็น present simple นะคะ ในโจทย์ก็มักจะมีkeyword ได้แก่ always ค่ะ always ที่แปลว่าเสมอเนี่ย ทำอะไรเสมอๆแสดงว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเนาะ ก็ใช้เป็น present simple เลย นะคะ ถ้าประธานมีแค่คนเดียวกริยาก็เติม s ไป แต่ถ้าประธานมีหลายคนกริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลย แล้วก็มีคำว่า usually ด้วย usually นี่ก็แปลว่ามักจะ โอ้ย มักจะทำอะไรบ่อยๆ แสดงว่าเรื่องนั้นก็เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันอีกเนาะ แล้วก็มี often ค่ะ often ก็แปลว่าบ่อยๆ เนาะ often แปลว่าบ่อย บ่อยนี่แสดงว่าก็เป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันอีกเนาะ จะมี sometimes sometimes เติม s ด้วยนะคะ sometimes อันนี้แปลว่าบางครั้งนะ บางครั้งก็ทำ บางครั้งก็ไม่ทำอะไรอย่างนี้ บางครั้งก็ทำการบ้าน บางครั้งก็ไม่ทำการบ้าน <laughs> อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ เพราะงั้นก็เจอ sometimes บางครั้งเนี่ยก็เป็น present simple เหมือนกัน นะ มี never never ก็ไม่เลยเราไม่เคยทำเรื่องนั้นนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น present simple ได้เหมือนกันเนาะ I never read newspaper ฉันไม่เคยอ่านหนังสือพิมพ์เลยอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เล่าเรื่องทั่วไปของเราเนาะ ปกติเป็นคนไม่อ่านหนังสือพิมพ์เลยนะคะ ก็ได้เหมือนกัน นะ แล้วก็มี Hardly ค่ะ มี hardly มี rarely แล้วก็มี seldom นะคะ สามตัวนี้ที่ teacher ให้ขีดนะ เพราะว่าสามตัวนี้ความหมายเดียวกันเลย แปลว่าไม่ค่อย นานๆ ครั้งจะทำเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ hardly rarely หรือ seldom ก็ได้นะคะ แปลว่าไม่ค่อยเหมือนกันทั้งสามตัวเลย เช่นแบบ I hardly go to the cinema ฉันไม่ค่อยไปโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะปกติก็ดูหนังที่บ้านนะคะ เนี่ยก็เป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเนาะ ปกติไม่ค่อยทำอะไรนะ นานๆทำอะไรทีนะคะ อ่ะ แถมให้อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะคะ ที่ไม่พอเขียนข้างล่างแล้วกันนะ every ค่ะ every ที่แปลว่าทุกๆเนี่ยแหละ every day ทุกๆวัน every year ทุกๆปี every month ทุกๆเดือน every week ทุกสัปดาห์อะไรแบบนั้นนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นทุกๆช่วงเวลานั้นเวลานี้ก็แสดงว่าเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเหมือนกัน ก็ present simple อีกเนาะโอเค จบแล้วค่ะสำหรับ present simple tense แบบบอกเล่านะ แบบประโยคบอกเล่าเล่าเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันใช้โครงสร้างแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆเนาะอ่ะ exercise ที่หนึ่งเลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้ว underline the correct verbs ก็คือขีดเส้นใต้กริยาที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ underline คือขีดเส้นใต้นะอ่ะเขาให้ขีดเส้นใต้ค่ะกริยาตัวที่ถูกต้องนะอ่ะเดี๋ยวทำด้วยกันแล้วกันเนาะสักสองข้อเป็นตัวอย่างแล้วกัน ข้อที่หนึ่ง a dog มี sleeps เติม s กับ sleep ธรรมดามาให้เนาะ under that tree นะน้องหมานอนใต้ต้นไม้นั้นอ่ะอันนี้เรื่องทั่วไปของน้องหมาตัวนี้เนาะน้องหมากี่ตัวคะน้องหมาตัวเดียวเป็นเอกพจน์เนาะอ่ะประธานเป็นเอกพจน์น้องหมาตัวเดียว เพราะฉะนั้นตามหลักแล้วกริยาก็ต้องทำไงคะอ่าเติม s หรือ es นั่นเองเนาะเนี่ยประธานมีหนึ่งคนเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือ es นะคะ เพราะงั้นก็ตอบ sleep อันแรกเลยค่ะขีดเส้นใต้ sleep เติม s เลย ก็เป็น a dog sleeps under that tree นั่นเองหมานอนใต้ต้นไม้นั้น ต่อไปข้อสองล่ะ The men walk ธรรมดาหรือ walk เติม s ดี to the train station อ้าวผู้ชายเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ the men อ้าว the men เขาใช้ men นะ ไม่ใช่ man แสดงเขาเปลี่ยนจาก A เป็น E เนาะ man ผู้ชายคนเดียว แต่ men คือผู้ชายหลายคนใช่ไหมคะ อันนี้เป็นพหูพจน์และอ่าประธานพหูพจน์กริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยเนาะ เพราะงั้นก็ก็เป็น walk ธรรมดานั่นแหละ ไม่ต้องเติม s es อะไรเลย ก็ได้เป็น the men walk to the station คือพวกผู้ชายเนี่ยเดินกันไปที่สถานีรถไฟนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ขีดเส้นใต้กริยาที่ถูกต้องทำเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบหก เนาะ อ่ะ ทำเลยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าเราจะทำถูกกันได้กี่คะแนน